การคุมโคลนมันก็ใช้ไม่ได้เพราะไก่เพื่อนบ้าน
เจ้า
มันเป็นปัญหาแต่ถ้าเราทำอย่างนี้ ไก่เพื่อนบ้านก็ไม่เดือดร้อน ไก่เพื่อนบ้านก็เขี่ยก็เขี่ยไป
จ้ะ
มันน้ำระบบน้ำเราดี เราไม่คุมโคลนละ หรือว่าเราจะคุมก็คุมห่างๆเนาะมันก็ไม่เป็นไร
อืม
มันก็เขี่ยไปเขี่ยมาแล้วก็มันก็ไม่เป็นไร
อืม
ก็ประมาณนี้เนาะอันนี้อันนี้ก็ โทษทีนะอันนี้ก็ใส่ไปหน่อยก็ได้
มีคนมาเชียร์นะเจ้า
นี่นะ เอาชุ่มชื้น จากระบบน้ำ น้ำซึมกลายเป็นน้ำหยด แก้ปัญหาไก่เขี่ย ถูกใจไหมครับแบบนี้
เจ้า
อ่าถูกใจ <laughs> เพื่อนบ้านดีใจเนาะ
จ้ะจ้ะ
เออดีใจก็คือก็คือถ้าไม่มาวันนี้ก็เหมือนกับเป็นองค์ความรู้ ที่จะได้องค์ความรู้มานี่ศึกษาและทดลองมาละว่าได้ผล เอ่อคนงานเขาก็ชอบสองอย่างนี้แหละเขาบอกว่าเอาจะเอาแบบไหนคนงานที่ที่สำนักงานนะเขาบอกว่าเอาแบบเอาทั้งสองแบบเลยครับพี่น้อง เพราะว่าอย่างนี้มันง่ายดีเพราะว่าหนึ่ง
จ้ะ
จากแกรดน้ำทุกอาทิตย์แกไม่ต้องรดละอาทิตย์เว้นอาทิตย์ก็ได้ เพราะสังเกตจากใบเอาถ้าใบมันเหี่ยวก็ให้น้ำให้น้ำก็ไม่ต้องให้ให้ที่ต้นนะ ให้ตรงนี้เอา ประหยัดน้ำอีก
อ๋อ
ถ้ามันเต็มตรงนี้ก็หยุดละ
ง่าย อ๋อ
นึกออกไหมตามปกติเราให้น้ำนี่เราไม่รู้มอกเนาะ
เจ้าของหมอกไปเรื่อยๆ
ให้ไปเรื่อยๆ มันเปลือง
เกลือขนาด
จ้ะ
มันเปลืองน้ำอันนี้ประหยัดน้ำด้วย ประโยชน์ประหยัดประสิทธิภาพ แล้วแต่งกิ่งเสริม ต้นสูงงั้น ถ้าปีนี้ยังไม่แต่งก็ไม่เป็นไร ถ้าครั้งหน้าใช้บันไดแล้วก็ตอนเลย
ตอนต่างๆเหรอเจ้า
อ่าตอนกลางตอนสูงนะไอ้นั่นแหละกิ่งกระโดนยิ่งสูงใหญ่เลยตอนตอนขายก็ได้
อ๋อเจ้า
เนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหม หนึ่งขายได้ดีสองไว้บนก็เก็บยาก
อืม
อ๋อต้องกรอบตรง
เออกิ่งตั้งๆเนี่ย
ตั้งไป ตั้งตั้งเลย
เออตั้งๆกลางก่อน
เจ้า
อ๋อเปิดกลางเปิดกลาง
เปิดกลางเลย
เออเปิดกลางเน้นเปิดกลางไว้ก่อน
อืม
เปิดกลางก่อน
สูงอืม
เปิดกลางแล้วก็เห็นไหมลูกมันก็ออกประมาณนี้เราก็เป็นอย่างเราที่บอกได้ว่าเห็นว่าลูกอยู่ประมาณนี้อันนี้ก็ถือว่ายังยังยังพอดีอยู่เนาะ
จ้ะ
แต่ถ้าสูงกว่านั้นเนี่ยจะได้เก็บอ่ะ ต้องใช้บันไดเก็บ
เจ้า
เออต่อไป ทำเตี้ย ถ้ามันอยู่ประมาณนี้ยิ่งดี หนึ่งเวลาลมพัดอะไรพัดมันก็ไม่หักไม่โค่น
อืมเจ้า
สองดูแลง่าย เราไม่ต้องเป็นต้นทุนในการเก็บเกี่ยว และที่ปัญหาเมื่อกี้ที่บอกว่ามีปัญหาก็คือถ้าเราไม่แต่งกิ่งมันจะเป็นลาน้ำหมัก ที่เกี้ยเป็นลาน้ำหมัก
อ๋อ
ถ้าไม่แต่งกิ่งเนี่ยพืชตระกูลส้มเนี่ย มันจะเป็นลาน้ำหมักเพราะงั้นต้องอาศัยโปร่งไว้ก่อน ต้องโปร่งต้องโปร่งเน้นโปร่ง โปร่งใสนะหมายถึงว่าถ้ามันโปร่งและอากาศเข้าเชื้อราเชื้ออะไรตาย อันนี้อาจจะต้องใช้สารชีวพันธุ์หน่อยนะน้องนงเนาะ
ค่ะ
อันนี้นี่เดี๋ยวให้กลุ่ม ให้กลุ่มอารักขามาช่วยดูแล เดี๋ยวให้กลุ่มอารักขามาช่วยดูแลหน่อยนะจะเป็นโรค